สายหวานห้ามพลาด มีแค่แยมก็ทำได้ทั้ง 3 เมนูนี้เลย
My Choice Red Sugar Jam หวานละมุนจากผลไม้แท้ อร่อย น้ำตาลน้อย มีเนื้อผลไม้มากถึง 60%
เมนูแรก เมนูคลาสสิก แค่ปิ้งขนมปังและทาแยมลงไป เราเลือกเป็นแยมส้มของ My Choice อันนี้เป็นแบบ Red Sugar นะ ทาลงไปเลย จะเป็นขนมปังแผ่นหรือครัวซองก็เข้ากันสุดๆ มีขนมปังแล้วจะขาดเครื่องดื่มก็ไม่ได้ เมนูที่ 2 เมนูฮิตที่ทำง่าย อย่างมัทฉะลาเต้สตรอเบอรี่ เริ่มจากใส่แยมสตรอเบอรี่ของ My Choice ที่เขามีเนื้อผลไม้ถึง 60%ใส่น้ำแข็ง เทนม แล้วก็เทมัทฉะลงไป เท่านี้ก็ได้มัทฉะลาเต้สตรอเบอรี่แล้ว อร่อยมาก มากันที่โยเกิร์ตพาเฟ่ใส่แครกเกอร์บดใส่แยม เราทำเป็นรสสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ จากนั้นใส่โยเกิร์ตและใส่แยมกับโยเกิร์ตอีกหนึ่ง layer จบที่แครกเกอร์และแยม ตกแต่งเล็กน้อย เมนูนี้บอกเลยต้องลอง
เท่านี้ก็ได้ 3 เมนูของหวานที่อร่อยแถมน้ำตาลน้อย แค่มีแยม My Choice สูตรน้ำตาลน้อย ก็สามารถ create เมนูได้หลากหลาย หาซื้อได้ที่ท็อปส์นะ